โอ้มาขยันแท้แม่
ฮะ
ขยันแท้
อ๋อพอดีอันที่น้องปิ๊กเพิ่นว่าสิให้เจาะหมองนี้ไว้วางถ้วยวางจานแม่นบ่อันบัดนี้เฮ็ดแล้วแล้วก็เลยสิเฮ็ดความสะอาดให้เพิ่นเอาถ้วยเอาจานมาวางให้เป็นระเบียบเรียบร้อยได้นี่ลูกอืมแล้วแล้วล่ะที่ว่า
ค่ะ อืม โอ้ นี่บ่สั้นวางจาน
แม่นเพราะว่าคันเฮาเอาสั้นอันเก่าที่เป็นเหล็กน่ะมาวางอะอันมันเกะกะนะลูกมันใหญ่แม่นบ่
อืม
บัดนี้แม่ก็เลยว่าได้ได้สร้างเขาก็อันเฮ็ดข้างนอกแล้วก็เลยให้เขามาเฮ็ดข้างในมันสิได้วางถ้วยวางจานเป็นระเบียบเรียบร้อยนะลูก
เอา แล้วพี่ปิ๊กไปใส่
เพิ่นไปใส่บ่แม่นเพิ่นไปอันอยู่ข้างนอกบ่จัดถ้วยจัดซ้ำสิมาวางข้างในนี่บ่เฮ้ยจังได
ตี
จ้า
ป๊าดโทสั่นไหมสมัติ
ก็เฮ็ดจังซี่เพราะว่าที่เฮาแคบแม่นบ่ลูกว่าครัวเฮาแคบเฮาก็ต้องเฮ็ดจังซี่ล่ะคันเอา
เอ อ อื
เอาสั้นมาวางมันก็สิเกะกะเพราะว่าทางยางมันแคบอยู่แล้วแม่นบ่ล่ะเฮาก็ต้องเฮ็ดจังซี่ล่ะ
ม อื ม โอ
เพราะวางของมันจะได้เป็นระเบียบเรียบร้อย
้งามอยู่ตัวนี้ งามอยู่ งาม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 ป๊าดสะอ่อนสะอ่อนฝีมือสร้างเนาะ
จ้าก็ก็เฮ็ดไป อืม
อ๋อ
ก็เพราะเฮาจะได้วางของเป็นระเบียบเรียบร้อยนะลูกเนาะ
อ๋อ ใส่ละถ้วยอยู่ใส่เกินนั่น
ถ้วยอยู่ข้างนอก
เต้
จ้าบัดนี้ว่าอันเสร็จข้างบนแล้วก็เอาถ้วยมาจัดแม่ก็สิถูเฮ็ดความสะอาดข้างล่างเด้เดี๋ยวนี้
อื มเสร็จไปนี่ข้างบนนี่
เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยเบิดแล้วติเอา
บอกว่ามีฝุ่นเลยเห็นบ่
โอ้ย ถามหาพี่ปิ๊กอยู่
เอาถ้วยเอาจานมาวางบัดนี้เอา
นึกว่ามันไปใส่
วางให้เป็นระเบียบเรียบร้อยตัวเนาะอืมจัดไป
จัดติจัดถ้วยจัดจานติ
แม่นจ้ะแม่ก็สิเบิ่งให้แหละทางใดสิมีระเบียบเรียบร้อยในการเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเฮาแม่นบ่ล่ะบ่แม่นเขามาในครัวแล้วมันรกนะลูกเพราะว่าที่มันแคบแม่นบ่ล่ะย่างตำนั่นตำนี่แหละเพราะว่า
อืม
จัดจัดใหม่
เอา เอามาไว้ยังสี่แม่บ่ย่านยุงกัดถ้วยอีกติ
ว่าอันกันอยู่ข้างในแล้วแม่ว่าย่านดอกแต่ว่าคันอยู่ข้างนอกมันมันสารพัดอันแม่งนะทั้งยุงทั้งแมงทั้งไอ้หยังก็สารพัดละเนาะทั้งฝุ่นทั้งหยังอะไรแม่นจ้ะ
ติเอาถ้วยก็แยกสีแยกประเภทพุ่นติเดี๋ยวนี้
จ้าต้องแยกนะลูกเวลาเฮาเวลาเฮาสิเฮาไป
ป๊า ด สีขาวไว้เพราะสีขาวติ
แม่นจ้ะ
โอ้อันนี้บ่ทันได้แยกมันบ่นี่
อันนี้แยกอันนี้ถ้วยถ้วยใหญ่แม่นบ่
อื
เฮาก็ต้องแยกเวลาเฮาสิจับสิอันบายมันก็สิได้มีระเบียบเรียบร้อยนะลูกเอาเฮาเฮาเอาออกจากตรงใดเฮาก็ไว้หม้องหันละ
ม อื ม อืม
พ่อแม่พ่อแม่สิมักคนแบบเป็นระเบียบเรียบร้อยอะนะบัดนี้
อืม
น้องๆน้องๆหรือว่าไผ
เอาคือบ่จัดสีมันแน่นี่สีนั่นสีนี่คือไสเนี่ย
ที่จัดบ่บ่ต้องจัดว่าเอาถ้วยหน่อยมันเป็นแบบอันนั้นเดียวกันอยู่แล้วบ่จำ
โอ้ อืม
เพราะว่าคันเฮาเฮาแยกเบิดทุกอย่างที่เฮาก็บ่พออยู่ดีแม่นบ่แต่ว่าเฮาก็จัดพอเป็นระเบียบเรียบร้อยอะนะบัดนี้แม่ก็สิจัดไว้ให้น้องๆเขาล่ะคันว่าแม่จัดไว้จังไดแม่ก็สิบอกน้องๆว่าเอาของออกจากตรงไหนเฮาก็วางไว้หม้องนั้น
อืม อืม อื มโอ้หมื่นหมื่นหมื่นโอ้ยจะมัน
ให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อย เนี่ย
โอ้ย
เนี่ยเฮาจัด
แข็งแรง
เฮาก็จัดให้เป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วลูกเพราะว่า
พื้นฐานแข็งแรงให้
เฮือนเฮาอยู่เองเนาะเฮาก็เฮ็ดอีหยังทั้งทั้งใดสิดีสิงามเฮาก็จัดเอาแล้วลูก
อืม
นี่เฮาก็จัดให้มันเป็นเขาเซตกันแม่นบ่ล่ะ สุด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 ของ
อืม เป็นเศษไผเศษมัน
แม่นจ้ะ
อืม
อันนี้แม่ก็สิว่า
มีสิมันก็ดีเด้ล่ะเนาะ
แม่นมันก็เป็นระเบียบอ่ะผู้ดูน้องเขาซอยอันแม่นี่ก็สิจัดเองนะจ้ะว่าจัดไว้ให้น้องๆเขาว่า เวลาเขาจัดไว้แล้วเอาออกจาก
เป็นจังไง
เอาเบิดละติ
ไหน
ยังอยู่ยังแต่พวกหมอกับอัน
โอ้
กะละมังกับอันนี้หยังก็
อ่า
อ่าข้างเทิงนี่เฮาสิวางหยังวางขวดวางแก้ว
ว่างหมอ
ว่าง
ติ
ว่างหมอลูก
หมอ
วางหม้อโอ
จ้า
้
ว่างหมอจ้ะ
คนหมอมาจังได
อืมคันคันบ่เห็นก็สินึกภาพบ่ออกซั่นเดะ
เตแต่ละทีแรกอันหนูนึกภาพออกแม่นบ่ว่าเฮาสิจัดจังใดแม่น
มือแม่ แม่
จ้า
บ่
มันก็ติดไม่เลยเด้นั่น
อันใด
ทั้งหัวทั้งหัว
แม่นหยังล่ะ
เพิ่น
แนวเย็นแนวเย็น
พัดลมติดพัดลมนำ
ป๊า
ว่าน้องเพิ่นว่าคันเฮ็ดกับข้าวแล้วมันฮ้อนเพิ่นว่าก็เลยติดให้เพิ่นในเดี๋ยวนี้
ด เออ โอ้แล้ว
จ้า
ติดพัดลมพร้อม
จ้า
มีเครื่องดูดอากาศแล้วก็มีพัดลมพร้อม
จ้า
โอ้อันนี้ถ้วย อันนี้หม้อโอ้หม้อก็เป็นหม้อสแตนเลสของแท้เลยตัวนี้
จ้า
ป๊า ดโธ่บ่ธรรมดาบ่ธรรมดา
ก็จัดไปแล้วลูก
อ
มันยังบ่ทันเข้าที่เข้าทางดอกจ้าเฮือนแม่นี่เพราะว่าเฮาก็เพิ่งมาอยู่ส่วนมากแม่นี่จะอยู่ต่างประเทศนะจ้าอยู่ต่างประเทศแม่นี่บ่ค่อยได้อยู่บ้านเมืองไทยบัดทีนี้พอแม่นี่มาอยู่เมืองไทยแม่นี่ก็อยากเฮ็ดครัวเฮ็ดบ้านให้มันเข้าที่เข้าทางให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะจ้า
ืม อื ม อืม อืมให้เป็นระเบียบเรียบร้อย
จ้า จ้าน้องเพิ่นก็ซอยดีเดี๋ยวน้องปิ๊กกันว่าพี่เอิ้นมาย่ำใดเราอยู่อำนาจเนาะน้องสาว
อืม อืม
เอิ้นมาย่ำใดเราก็มาว่าเอิ้นปิ๊กมาซอยพี่แน่พี่มาบ้านพี่อยู่เฮือนแล้วบัดนี้จังว่าเฮาเฮ็ดช่องนำนะ
อื
บัดนี้เพิ่นก็เลยมาอยู่โดนๆเพิ่นสิกลับบ้านเทื่อนึงบัดนี้
ม อืมอันนั้นคือยังมีน้ำอยู่นั่นอยู่ฝาหม้อคือว่าออกเทน้ำก่อนอันจับขึ้นไปว่างหันนี่
เพราะว่ามันแสดงว่าฝนตกมันสาดฝนสาด
ฮะอันจับขึ้นไปหันมันมีมีน้ำอยู่ที่คือบ่เอาเทน้ำออกก่อนอันที่สาม
แสดงว่าฝนตกเนาะเมื่อคืนเนาะ
เออนั่นล่ะ อันที่สามอันที่สามมีฝาน้ำมีน้ำเออนั่นล่ะนั่นล่ะการล่างมันมีน้ำน่ะ
ใจอันนี้ติ
บ่นี่อันขึ้นไปเทิงแล้วนี่แหม
อ๋อใส่
นี่อันหนึ่งสองสามเนี่ยเอาลงมาเบิ่ง
มันมีน้ำ
อันที่สามอันนี้เทปเทปฟอนนี่
เด้
บ่แม่น
อันนี้ก็มีน้ำเพราะว่าฝนมันสาดไงเมื่อคืนเนาะ
อืม
ฝนมันสาด
นี่นะมันมีน้ำนะนี่นะนี่นะเอาหับแน่
ใส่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 
นั่นน้ำอยู่ฝามันนั่นเปิดโยกขึ้นมันเห็นบ่
มีน้ำ อ๋อหน่อยเดียวฝนมันสาดใส่เมื่อคืนมาติ
เออ อืม
ก็จัดไปให้เป็นระเบียบมันก็ยังดีกว่าอันเก่าด้วยเนาะเพราะว่าอันเก่ามันเป็นสันใหญ่อ่ะนะลูกมันเป็นสันเด็กวันเขามามันก็เกะกะเนาะ
อืม เออ อื
วันนี้แม่ก็ว่าเออเดี๋ยวให้แม่มาอยู่เมืองไทยจริงๆจังๆก่อนแม่ก็สิค่อยเบิ่งค่อยเฮ็ดไปวันนี้เฮามาร่วมโตกันแล้วเฮามาเฮ็ดงานนำกันกับอันลูกกับ
ม อื ม อื ม
หลานกับน้องนั่นแหละเฮาก็เฮ็ดให้มันเป็น
อืมพัดลมก็งามหายงามขาดเนาะโอ้
นั่นแหละค่อยๆเฮ็ดไปจ้ะพ่อแม่พี่น้อง
ย อืม
จ้า
จ้ะ
นั่นแหละ
อ่า
ในเฮือนแม่นี่ก็ประมาณนี้แหละจ้า
ค่ะ
อีหยังก็บ่ทันแล้วจักเทื่อดอกจ้าเอ้ยจักอย่างดอกจ้า
ค่ะนี่แหละช่องนี่แหละความวุ่นวายของช่องอัน YouTube
แม่นี่ เออแม่น
นะค่ะ
แม่น
สวัสดีได้แต่ละพอร์ตแต่ละอย่างเนาะค่ะเนาะ
แม่นจ้าจ้า
จังใดก็ฝากพี่ฝากน้องนำนะค่ะ
จ้าแม่นี่ก็ขอฝากช่องแม่นี่นะเด้อจ้าเป็นช่องใหม่ของแม่นี่นะจ้าแม่นี่ก็ดีใจหลายที่อันแต่ละคลิปแต่ละคลิปพ่อแม่พี่น้องก็เข้ามาเบิ่งให้ช่องของแม่นี่เนาะแม่นี่ก็ฝากช่อง YouTube บ้านแม่นี่ ช่อง YouTube บ้านสวนีชุนเกเอสบ้านสวนีกดไลค์กดแชร์กดให้แม่นี่แน่เด้อจะฝากช่องแน่บ๊ายบาย